ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ลุงเด่นจะมาฉลองนะครับ20,000มีคนติดตาม Subscribe ลุงเด่น20,000คนนะครับ ก็เลยจะมากินข้าวอยู่หน้าบ้านเลยครับ ครัวฟุตบาทเหมือนเดิมครับ ก็จะทำเป็นเมนู เราๆครับ ต้มยำหัวปลากระพงหม้อไฟนะครับนี่ครับ หัวปลากระพงหม้อไฟที่ฟิตไว้หลายวันนะครับ ก็มีหลายเมนูครับ มีลาบเป็ดแล้วก็ ลิ้นย่างอีกลิ้นหมูย่างนะครับ เดี๋ยวก็ เอาเครื่องไปต้มเลยครับ จริงๆนี่ครับ มะขามนี่เขาจะไปต้มก่อนนะเป็นได้มะน้ำมะขามเปียกแต่ว่าผมไม่มีเวลาครับ ก็ต้มเลย เป็นเพราะมันเป็นกับแกล้ม โอเคนะครับต่อติดตามเลยครับ ครับ ครัวบ้านๆครัวฟุตบาทนะครับ ก็ เป็นกับแกล้มตอนเย็นๆนะครับ วันนี้เลี้ยงฉลองครับ20,000 Subscribe แล้วครับ ใส่ตะไคร้ ต้มยำหัวปลากระพงนี่เวลามันสุกมาเนื้อมันเยอะนะครับ ข่า ตะไคร้ข่าเยอะๆครับต้มยำบ้านนอกเรา ต้มยำครับ ข่าตะไคร้ มะขามเปียกผมใส่ไปเลยนะผมขี้เกียจไปต้มนะครับเพราะว่าเป็นกับแกล้มใส่มะขามเปียกไปเลยครับ ต้มยำน้ำข้นนี่ใช้มะขามเปียกจะ work กว่ามัน work กว่ามะนาวครับ พอเดือดเสร็จก็ใส่ เลยน้ำพริกเผาครับ น้ำพริกเผาอย่างดีหน่อยน้ำพริกเผาแม่ประนอมนะครับ นี่ครับมะขามถ้าเราไม่ต้มน้ำมะขามมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรถ้ามันเปรี้ยวก็ตักออกครับ คนๆหน่อย ไม่ไหนพวกนั้นมันเป็นก้อนนั่นน่ะ มันเป็นก้อนอยู่ทางลูกเดี๋ยวเอาปลามาใส่เลยเนาะ เอาปลามาใส่เลยเนาะ โอเค รอมันเดือดเสร็จก็เอาหัวปลามาต้มนะครับ หัวปลากระพงนี่ ต้มนานได้ เพราะว่ามันบ่เปื่อยครับ แล้วก็ พอมันสุกมาผมใส่หม้อไฟนะครับ แล้วใส่เลย นี่ครับ หัวปลากระพงครับ เดี๋ยวสุกมาโอ้โหยังหม้อเลยอะ เทเลยเทบวดเลยดีกว่า นี่นะครับ ไม่ต้องคนละนี้ เดี๋ยวรอมันเดือดอีกทีนะครับ เดือดแล้วเดี๋ยวก็ ถ้ามันสุกมาผมจะใส่นมสดเข้าไปจะอร่อยมาก เดี๋ยวรอติดตามครับ นะครับ ก็ไปอันเสร็จไปทีถึงเวลาตักชิมเลยครับ ต้มยำหัวปลากระพง หม้อไฟ อุ้ย ปลากระพงในหัวมันจะจิ้นมันจะแน่นนะมันแบบเปื่อยอ่ะ วันนี้ลุงเด่นมาฉลอง20,000 Subscribe นะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าใครอยู่จังหวัดสงขลานะครับ ไปเจอกันได้วันที่26 ถึง 30ครับ กำนั้นยังนี่ห้องแล้วกัน
หนึ่งสอง
เออหูดังเถอะโอ้ยเฮ้ย
เปิดมาเลย แล้วงานเด้อ
ไปเอาตีในส่งฟิต พลังงาน
ครับเสร็จแล้วมาชิมดูครับลองดูหน้าตาของ ต้มยำหัวปลากระพงนะครับ ครับ พอ ก่อนที่เราจะใส่หม้อไฟ ถ้าใส่ไปในน้ำซุปเลยผมว่าไม่อร่อยใส่อย่างเงี้ยอร่อยกว่านะครับเติมน้ำนมสด เข้มข้นลงไปครับ เข้มข้นครับแล้วก็ พี่อ้อยเอาผักชีนั่นมาใส่จิม
อ่ะ
สมัยได้อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวก็จุดหม้อไฟ นี่ครับหน้าตาของ
โอเซเลยใช่ไหม
ต้มยำหัวปลากระพงหม้อไฟน้ำข้นครับอร่อยแน่นอนเดี๋ยวมีหลายเมนูครับมีลาบเป็ดอีกเดี๋ยวเราติดตามครับ ครับ เดี๋ยวลุงเด่นชิมให้ดูเลยดีกว่าครับเป็นจะได้ง่ายๆชิมกินกับบรรยากาศอยู่ริมฟุตบาท ครับ จากที่ผมอยู่แล้วก็ชิมดูเลยครับ หัวปลากระพงครับ เนื้อมันแน่นๆนี่ครับ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสตักชิมดูครับ ลองไปทำดูครับไม่ยากเกิน เดี๋ยวมีอะไรติดตามก็ติดตามต่อนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาดูฝากกดติดตามด้วยนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้พามาทำต้มยำหัวปลากระพงหม้อไฟครับ ฉลอง20,000 Subscribe นะครับมีหลายเมนูครับเดี๋ยวรอติดตามครับ